ขาอ่อน แรงน้อย เดินไม่มั่นคง กิน สามสิบสอง อาหารนี้ คอลลาเจนเพิ่มขึ้นแบบธรรมชาติ
อาการชาที่ปลายนิ้ว รู้สึกเหมือนมีเข็มเล็กๆทิ่มอยู่ตลอดเวลา หรือเวลาลุกขึ้นยืนแล้วรู้สึกว่าขาไม่มีแรง ก้าวเดินแล้วมันโคลงเคลง ฟังให้ดีนะครับ อาการเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องปกติของวัยที่เพิ่มขึ้น แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยที่ร่างกายส่งมาบอกเราโดยตรงครับ ผมขอย้ำตรงนี้อย่างจริงจังเลยนะครับว่า อาการชาที่มือหรือที่ปลายนิ้วเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราต้องทน หรือยอมรับว่ามันเป็นเรื่องของความแก่ชรา มันคือสัญญาณว่าระบบประสาทของคุณอาจจะกำลังมีปัญหาครับ และความรู้สึกที่ว่าขาไม่มีแรง ก้าวเดินไม่มั่นคงเหมือนเคย มันก็ไม่ใช่แค่ว่าเราเหนื่อยหรือพักผ่อนไม่พอ แต่มันอาจจะหมายถึงความเสื่อมของทั้งกล้ามเนื้อและเส้นประสาทที่ควบคุมขาของเราอยู่ ทั้งสองอาการนี้แหละครับ คือสัญญาณเตือนภัยที่สำคัญมาก ๆ ที่ร่างกายกำลังพยายามร้องขอความช่วยเหลือ และเป็นสิ่งที่เราเพิกเฉยไม่ได้เด็ดขาด แล้วคำถามที่สำคัญก็คือ สัญญาณเตือนที่น่ากังวลเหล่านี้ มันกำลังพยายามจะบอกอะไรเรากันแน่ ก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับ มีใครที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ เจอกับอาการชามือหรือขาอ่อนแรงอยู่บ้างไหมครับ ลองพิมพ์เล่าประสบการณ์ของตัวเองไว้ในคอมเมนต์หน่อยนะ เพื่อว่าเรื่องราวของเราเนี่ยจะไปช่วยให้กำลังใจ หรือให้ข้อมูลกับคนอื่นๆ ที่เขาก็กำลังกังวลกับเรื่องเดียวกันอยู่ครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกถึงต้นตอของปัญหากันดีกว่า มาดูกันว่าจริง ๆ แล้วในร่างกายของเรา มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ลองนึกภาพตามผมนะครับ ร่างกายเราเหมือนตึกหลังหนึ่ง คอลลาเจนก็คือปูนที่ยึดอิฐทุกก้อนไว้ด้วยกัน หรือถ้าเปรียบกับรถยนต์ มันก็คือโช้คอัพดีๆ นี่เองครับ ที่คอยรองรับแรงกระแทกตามข้อต่อต่างๆ ปกป้องเส้นประสาทไม่ให้ถูกกดทับ แล้วก็ช่วยพยุงกล้ามเนื้อให้แข็งแรง ภาพนี้ชัดเจนมากเลยครับ ตอนเราอายุ สามสิบ เนี่ย ปูนยังแน่น โช้คอัพยังใหม่เอี่ยม ทุกอย่างทำงานได้ดี แต่พอเราอายุ ห้าสิบ หกสิบ ปูนมันเริ่มร่อนครับไอ้กระดูกอ่อนที่เคยเป็นเบาะนุ่มๆ รองข้อเข่าข้อศอกเราเนี่ย มันเริ่มบางลง จนกระดูกมันเสียดสีกัน และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เกราะที่หุ้มเส้นประสาท มันก็เริ่มเปราะบางไปด้วยครับ แล้วนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาเป็นทอดๆเลยครับ พอร่างกายสร้างคอลลาเจนได้น้อยลง หนึ่ง. กระดูกอ่อนก็บางลงทำให้เรารู้สึกปวดข้อ ข้อฝืดตอนลุกตอนนั่ง สอง. ปลอกหุ้มเส้นประสาทก็เสื่อมตามไปด้วย ทีนี้แหละครับปัญหาใหญ่ เพราะมันทำให้การส่งสัญญาณไฟฟ้าจากสมองไปที่มือ ไปที่ขา มันติดติดขัดขัดๆเหมือนสัญญาณทีวีไม่ดี นั่นแหละครับคือที่มาของอาการชา อาการปวดแปรบๆแล้วก็อาการขาอ่อนแรงที่หลายคนเป็นอยู่ ซึ่งถ้าเราปล่อยไว้นานๆนะครับ มันอันตรายถึงขั้นเส้นประสาทเสื่อมถาวรได้เลย แต่ฟังแล้วอย่าเพิ่งท้อใจนะครับ ข่าวดีคือเราซ่อมได้ครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า ชุดเครื่องมือซ่อมสร้างจากธรรมชาติ ที่เป็นเหมือนยาชั้นดีเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือเจลาตินครับ ย้ำนะครับว่าไม่ใช่เยลลี่หวานๆที่ขายกันทั่วไปนะ แต่หมายถึงผงเจลาตินแท้ๆ ตัวเนี้ยมันเหมือนเราส่งอะไหล่ตรงเข้าโรงงานซ่อมเลยครับ เพราะมันคือคอลลาเจนที่ย่อยมาแล้ว ร่างกายแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ดูดซึมไปใช้ซ่อมกระดูกอ่อนที่สึกได้ทันที วิธีใช้ก็ง่ายๆ แต่สำคัญมากคือ ต้องเป็นผงเจลาตินที่ไม่ผสมน้ำตาล ไม่ปรุงรสเท่านั้นนะครับ วันละประมาณ สอง ช้อนโต๊ะชงกับน้ำอุ่นๆ หรือจะผสมน้ำผลไม้ก็ได้แล้วดื่มเลย มันเหมือนเราเทปูนใหม่เข้าไปที่ข้อต่อโดยตรงเลยครับ ตัวต่อไปคือน้ำซุปกระดูกครับ อันนี้คือพระเอกสำหรับซ่อมเส้นประสาทเลยนะ เพราะเวลาเราเคี่ยวกระดูกนานๆเนี่ยคอลลาเจนมันจะถูกสกัดออกมาในรูปแบบที่ร่างกายเอาไปใช้ง่ายสุดๆ เพื่อไปซ่อมแซมปลอกหุ้มเส้นประสาทที่มันพังไป ดื่มแค่วันละครึ่งถึงหนึ่งถ้วยอุ่นๆ ก็พอครับ และมีเคล็ดลับนิดนึงคือตอนเคี่ยวเนี่ย ให้เราเหยาะน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลลงไปสักช้อนหนึ่ง กรดมันจะไปช่วยดึงคอลลาเจนกับแร่ธาตุออกมาจากกระดูกได้เยอะขึ้นอีกทำให้ซุปถ้วยนั้นกลายเป็นยาฟื้นฟูเส้นประสาทชั้นยอดเลย อันนี้หลายคนอาจจะแปลกใจดาร์กช็อกโกแลตครับ แต่เดี๋ยวก่อน มันไม่ใช่ของหวานนะ ตัวนี้มันทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้จัดการที่ไปสั่งให้ร่างกายเราเนี่ยผลิตสเต็มเซลล์เพิ่มขึ้น สเต็มเซลล์ก็คือทีมช่างซ่อมฉุกเฉินเคลื่อนที่เร็วของร่างกายนั่นแหละครับ มันจะวิ่งไปซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหายได้ทั่วตัวเลย แต่เงื่อนไขสำคัญมาก ๆ คือต้องเป็นดาร์กช็อกโกแลตที่เขียนว่ามีโกโก้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เพราะสารสำคัญที่ชื่อฟลาโวนอลส์มันจะเข้มข้นพอ กินแค่วันละ หนึ่งออนซ์หรือประมาณ สองถึงสาม ชิ้นเล็ก ๆ ก็พอแล้วครับ ส่วนช็อกโกแลตนมหวานๆนี่ลืมไปได้เลยครับ ไม่ช่วยอะไร นอกจากการซ่อมของเก่าแล้ว เราต้องสร้างเกราะป้องกันของใหม่ด้วย และก็ต้องไปดับไฟการอักเสบที่มันคอยทำลายร่างกายเราอยู่เงียบๆครับ ประเด็นที่สำคัญที่สุดที่อยากให้จำเลยนะครับ คือร่างกายเราเนี่ยสร้างคอลลาเจนเองไม่ได้เลย ถ้าไม่มีวิตามินซี ต่อให้เรากินเจลาตินซดซุปกระดูกเข้าไปเยอะแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีวิตามินซีก็เหมือนเรามีอิฐมีปูน แต่ไม่มีช่างก่อสร้างครับเปล่าประโยชน์เลย เพราะฉะนั้นผลไม้อย่างฝรั่ง กีวีหรือแคนตาลูปเนี่ยพวกนี้คือหัวหน้าทีมช่างที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆ แล้วก็มีทีมผู้เชี่ยวชาญอีก สอง ตัวที่ทำงานร่วมกันได้ดีเยี่ยมเลย นั่นก็คือสับปะรดกับมะเขือเทศครับ ในสับปะรดมันมีเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อโบรมิเลนทำหน้าที่เหมือนเป็นหน่วยดับเพลิงครับ คอยเข้าไปดับการอักเสบที่มันซ่อนอยู่ตามข้อต่อและเส้นประสาท ในขณะเดียวกันมะเขือเทศก็มีไลโคปีน ซึ่งทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดคอยคุ้มกันคอลลาเจนที่เรามีอยู่แล้วไม่ให้โดนทำลาย เห็นไหมครับว่ามันทำงานเป็นทีมเวิร์กทั้งดับไฟทั้งป้องกัน มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ อนาคตสุขภาพของเราหลังจากนี้ไป มันอยู่ในมือเราครับ อยู่ที่เราจะเลือกตักอะไรใส่จานในทุกๆวัน ทางเลือกมันชัดเจนมากครับ มีแค่ สอง ทาง ทางแรกคือไม่ทำอะไรเลย ปล่อยให้อาการชามันหนักขึ้นเรื่อยๆ เสี่ยงหกล้มง่ายขึ้น กลายเป็นโรคปวดเส้นประสาทเรื้อรังที่ทรมาน กับอีกทางคือลงมือทำตั้งแต่วันนี้เลย ปรับการกิน แล้วเราจะค่อยๆ รู้สึกได้เองว่าเราทรงตัวได้ดีขึ้นนะ อาการปวดข้อมันเบาลง และที่สำคัญที่สุดคือเส้นประสาทของเราได้รับการปกป้องและฟื้นฟูทำให้เรากลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคงอีกครั้ง สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากข้อคิดนี้ไว้นะครับจำไว้ให้ดีว่าความเร็วที่ร่างกายของเราจะเสื่อมลงเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลขของอายุ แต่มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเลือกกินในทุกๆ มื้อ ทุกๆ วันต่างหาก อาหารว่างไม่กี่อย่างที่ถูกต้อง สามารถเปลี่ยนคุณภาพชีวิตของเราหลังอายุ ห้าสิบ ได้จริง ๆ ครับ นี่คือความจริงทางการแพทย์ที่เราทุกคนเลือกได้ครับ และเช่นเคยนะครับ เนื้อหาทั้งหมดนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและความรู้ไม่ได้มาแทนที่คำแนะนำทางการแพทย์ หากมีอาการที่น่ากังวลหรือเป็นรุนแรงแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อรับการวินิจฉัยและการรักษาที่ถูกต้องนะครับ